สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puzzle Trade นะครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin นะครับ XRP แล้วก็ Uniswap นะครับ เป็นคลิป Quick Update โดยที่นะครับเราจะเริ่มจาก Bitcoin กันก่อน เราจะเริ่มกันนะครับในกราฟ สี่ ชั่วโมง เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ Bitcoin ครับมีการเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราจำได้ว่าเรามีการ break down จากเส้นแนวรับตรงนี้ลงมาครับ ดังนั้น เราเห็นได้ว่าณตอนนี้ครับเส้นแนวรับนะครับที่เคยทำที่เป็นแนวรับที่แข็งแรงให้กับราคา ตอนนี้ครับมันทำที่เป็นแนวต้านครับ แล้วก็พยายามจะต้านราคาครับ ซึ่งนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยมีการ break down ครับ เราอาจจะเห็นการเด้งกลับขึ้นมาครับ เพื่อ test เส้นแนวรับเป็นเป็นแนวต้านนั่นเองครับ แล้วราคาเนี่ยอาจจะมีการเด้งกลับลงมา break low เก่านะครับ แล้วก็ continue ต่อใน down trend นะครับ ที่เป็นซีรีส์ของ lower high แล้วก็ lower low นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ครับเขามักจะเรียกว่าการ confirmation ของการ break out จาก pattern นั่นเองครับสำหรับ pattern เนี่ยก็คือ double top pattern นะครับ หรือว่า M pattern ข้างบนนี้ ซึ่งเส้นเนี้ยครับ หรือว่าเส้นแนวรับที่ราวห้าหมื่นแปดพันหกร้อยกว่าเหรียญนะครับ เป็นเส้น neckline นั่นเองครับ แต่ว่านะครับถ้าเราเนี่ยจะสามารถ break กลับขึ้นมาได้ครับแล้วปิดแท่งอย่างน้อยครับ ผมคิดว่าควรจะเป็นแท่ง daily นะครับ เหนือเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ที่ปัจจุบันทำที่เป็นแนวต้านนะครับ ถ้าเราสามารถปิดแท่ง daily เหนือแท่งเหนือเส้นแนวต้านตรงนี้ได้ครับ ผมมองว่าการตรงนี้ครับมันก็จะเป็นการ fake out นะครับ แล้วการ fake out ไปด้านล่างครับ มักจะหมายถึงแรงซื้อครับที่แข็งแรงในตลาด นั้นเราเห็นราคาเนี่ยมีการเด้งขึ้นใน short term ครับ ถ้าเกิดราคาเนี่ยสามารถเบรกขึ้นมาได้ แต่กลับกันครับก็คือถ้าราคาเนี่ยมีการถูกผลักกลับลงมาครับ ตกลงมาที่ low เก่านะครับ แล้ว keyword นะครับก็คือการ break ออกจาก low เก่าพร้อมกับ volume แล้วก็ momentum นั่นเองครับ ถ้าเรามีการ break down จาก low เก่านะครับ เราจะ continue ต่อใน down trend นะครับ เป็นซีรีส์ของ low high แล้วก็ lower low ส่วน target นะครับ ถ้าเราวัดจาก double top pattern นะครับ เราจะเห็นได้ว่า target เนี่ยมันอยู่ราวๆ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เหรียญครับ ซึ่งจริงๆราวๆ ห้าหมื่น เหรียญแหละ แล้วก็พอจะมีเส้นแนวรับอยู่ นั้นผมคิดว่า target ของการ break down ตรงนี้ครับ ก็คือราวๆ ห้าหมื่น เหรียญนั่นเองครับ แล้วนะครับ ถ้าราคา Bitcoin นะครับ มันจะมีการ break ขึ้นหรือ break down นะ ตอนนี้ครับ มันจะกำหนดทิศทางของตลาดคริปโตนั่นเองครับ เพราะว่าเหรียญหลายๆตัวนะครับ ก็มีท่าทีนะครับ เป็นไปตาม Bitcoin ครับ ถ้าราคาลงเนี่ย เหรียญอื่นๆนะครับ มันก็อาจจะถูกลากลงไปด้วยนั่นเองครับ เช่นพวก altcoin ต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องระวังเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นกราฟ weekly บ้างครับ เราเห็นได้ว่าเหลือแค่หนึ่งวันนะครับ กับ สิบเอ็ด ชั่วโมงเราจะมีการปิดแท่ง weekly ซึ่งแท่ง weekly ตรงนี้ครับ เป็นแท่งแดงใช่ไหมครับ ที่ดิ่งมา แต่ถ้านะครับเราลองกลับมาดูเมื่อราวๆต้นปีไปถึงเดือนห้านะครับ เราเห็นว่าตลาดมีการออกข้างฟอร์มเป็น range ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ซึ่งเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ เป็นเส้นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะราคานะครับใช้เวลาหลายเดือนครับในการ test เส้นแนวต้านตรงนี้ครับ แต่ราคาเนี่ยก็ไม่สามารถปิดแท่ง weekly ข้างบนเส้นแนวต้านตรงนี้ได้สักทีครับ แต่ครับเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับ เรามีการปิดแท่ง weekly เหนือเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ เราทำให้ราคาเนี่ยมีการทำ all time high ใหม่ที่เกือบ หกหมื่นแปดพัน กว่าเหรียญนะครับ ดังนั้นณปัจจุบันครับหลังจากที่เรามีการ break ออกจากเส้นแนวต้านตรงนี้ในกราฟ weekly ครับเราจะมีการตกลงมาครับเพื่อ test เส้นแนวต้านเป็นเป็นแนวรับนั่นเองครับซึ่งเราเห็นว่าเราเนี่ยมีแรงซื้อครับเข้ามาพยายามจะพยุงราคาครับให้ปิดแท่ง weekly เนี่ยเหนือกว่าเส้นแนวต้านตรงนี้ครับเทียบเส้นแนวรับดังนั้นสำหรับผมนะครับก็คือถ้าแท่ง weekly แท่งนี้ครับสามารถปิดอยู่ณบริเวณเส้นแนว key level ตรงนี้ครับหรือว่าปิดเหนือกว่าตรงนี้เนี่ยผมมองว่าท่าทีของ Bitcoin ครับก็มีโอกาสที่จะมีการเด้งกลับขึ้นมาครับเพื่อ test high เก่านะครับหรืออาจจะถ้าเรามีการ break high เก่านะครับก็จะเป็นการ confirmation ของการ break ขึ้นนะครับแต่ครับถ้าราคาเนี่ยจะมีการ break down นะครับแล้วปิดแท่ง weekly ข้างใต้เส้นแนวรับตรงนี้ครับเราเห็นการดิ่งลงของราคาครับเพราะว่าแท่ง weekly สำหรับ Bitcoin นะครับค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าแท่ง weekly นะครับมันลงมาปิดเหนือกว่าเส้นแนวรับตรงนี้ครับเราจะมองได้ว่ามันมีการฟอร์มเป็นแท่ง bearish engulfing นะครับหลังจากราคาเนี่ยมีการแตะที่เส้นแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมครับราวๆ หกหมื่นห้าพัน เหรียญผมบอกว่าแรงซื้อโทษทีครับแรงขายเข้ามาจากเส้นแนวต้านแบบรุนแรงมากๆครับทำให้แท่ง weekly เนี่ยปิดเป็นแท่ง bearish engulfing break down จากแนวรับตรงมาครับสำหรับผมเนี่ยมันจะค่อนข้าง bearish นะครับนั้นตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูต่อนะครับเพราะเราเหลือเวลาอีกไม่มากครับที่จะปิดแท่งภายในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับต่อมานะครับเป็นเหรียญ XRP บ้างครับสำหรับ XRP ในตอนนี้ครับผมคิดว่าราคาเนี่ยกำลังอยู่ใน range market ครับเพราะราคามีการออกข้างครับมาตั้งแต่ราวๆ สิบเอ็ด August นะครับฟอร์มเป็น range ตรงนี้ทีนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่านะครับวันก่อนเนี่ยราคามีการแตะที่เส้นบนนะครับของแนวต้านตรงนี้ดังนั้นปัจจุบันนะครับเราก็เลยเห็นราคาเนี่ยมีการเด้งกลับลงมาครับเพื่อ test เส้นล่างของแนวรับตรงนี้ที่ราวๆ ศูนย์จุดเก้าแปดห้าแปด เหรียญครับนั้นสำหรับผมนะครับราคาเหรียญ XRP เนี่ยก็น่าจะออกข้างต่อไปครับจนกว่าเราจะมีการเลือกทางว่าเราจะมีการ break down นะครับหรือว่า break ขึ้นประมาณนี้ครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่าทีของ Bitcoin ซึ่งผมมองว่าถ้าราคา Bitcoin break down เนี่ยเราจะมีการตกมาอย่างรุนแรงในกราฟ Bitcoin ใช่ไหมครับซึ่งอาจจะส่งผลให้เหรียญ XRP นะครับมีการ break down ได้ครับทีนี้ครับถ้าเราลองดูที่ indicator เอ ที อาร์ นะครับหรือว่า average true range นะครับ เอ ที อาร์ เป็น indicator ที่ใช้วัดความผันผวนนั่นเองครับดังนั้นครับหลายๆทีเนี่ยที่ราคาฟอร์มเป็น range นะครับสิ่งที่มักจะตามมาครับก็คือถ้าราคาเนี่ยมีการออกข้างต่อไปเรื่อยๆครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับก็คือถ้า เอ ที อาร์ indicator เนี่ยมันมีการลดลงนะครับหมายความว่ายิ่งราคาเนี่ยฟอร์มเป็น range มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับนานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความผันผวนในตลาดลดลงครับจนถึงจุดหนึ่งนะครับความผันผวนเนี่ยมันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงครับจากมากไปน้อยจากน้อยไปมากครับดังนั้นเมื่อความผันผวนน้อยนะครับสิ่งที่มักจะตามมาคือความผันผวนมากครับซึ่งหมายความว่าถ้าความผันผวนมากเนี่ยตลาดก็มีโอกาสที่จะมีการเบรกใช่ไหมครับเพราะเวลาตลาดเนี่ยมีการเบรกขึ้นหรือเบรกลงครับสิ่งที่มักจะตามมาคือความผันผวนนั่นเองนั้นเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะครับ ถ้าลองดูที่ เอ ที อาร์ Indicator เนี่ยเรามีการลดลงครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เรามีการ form range ตรงนี้ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย เอ ที อาร์ กำลังลดลงเรื่อยๆครับ หมายความว่า เรานะครับก็ค่อนข้างจะเข้าใกล้จุดที่จะมีการ break out จาก range ตรงนี้ครับ เรายิ่งนะครับ เอ ที อาร์ ลดลงมากเท่าไหร่นะครับ มันบ่งบอกว่าการ break out เนี่ยจะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้นครับ เพราะ เมื่อตลาดเนี่ยเข้าสู่ความผันผวนต่ำมากๆครับ มันบ่งบอกว่า ตลาดเนี่ยครับได้สะสมพลังงานเต็มที่เรียบร้อยครับ พร้อมจะมีการ break นะครับ สมมติถ้าราคาออกข้างนะแนวรับนะครับ เราจะมีการ break down แบบนี้ครับ ทีนี้ครับอีก pattern หนึ่งที่เราพอมองได้ครับในเหรียญ XRP ครับ ก็คือผมจะมาลองลากเส้น trend line ครับ จาก low ตรงนี้ครับขึ้นมาเราเห็นได้ว่าเส้น trend line ตรงนี้ครับ พยายามจะแบกราคาของ XRP นะครับ มาตั้งแต่ราวๆแท่งตรงนี้นั่นเองครับ ดังนั้นครับผมมองว่าเส้น trend line ตรงนี้ครับค่อนข้างจะมีนัยสำคัญกับราคา ถ้านะครับราคาเนี่ยจะสามารถยึดเส้น trend line ตรงนี้ได้ครับ เส้น trend line ตรงนี้เนี่ยอาจจะแบกราคาครับให้ไป test กับเส้นแนวต้านของ range เมื่อกี้นะครับ ก็คือเราตรงนี้ใช่ไหมครับ เส้น trend line ตรงนี้ครับ อาจจะแบกราคาแล้วกดราคาให้มีการฟอร์มเป็นซีรีส์ของ High Low นะครับ เข้าใส่เส้นแนวต้านนะครับ หรือว่า pattern ascending triangle นั่นเองครับ นั้นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยผมมองว่าราคามีโอกาสสูงที่จะมีการ break ขึ้นจากทั้ง pattern สามเหลี่ยมแล้วก็จาก range ตรงนี้ครับ แต่กลับกันนะครับ ก็คือถ้าราคาเนี่ยจะมีการ break down จากเส้น trend line ตรงนี้ครับ ผมมองว่าเราจะเห็นการดิ่งลงของราคาใน short term นะครับ ส่วน target เนี่ยก็จะเป็น low ของราคาตรงนี้นั่นเองครับ ต่อมาที่เหรียญ Uniswap นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเราต้องบอกให้ได้ก่อนครับว่าตอนนี้สภาพตลาดเนี่ยอยู่ใน trend market นะครับ หรือว่า range market นั่นเอง ทีนี้ครับ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยมันเป็นเทรนหรือเป็น range นะครับ สิ่งที่ผมเปิดขึ้นมาตรงนี้ครับก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับตลาดเนี่ยมีการ break ไป break มานะครับจาก อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าเรา break ขึ้นนะครับ แต่เราก็มีการเหวี่ยงลงมา break down ครับ แล้วก็ break ขึ้นใหม่ การสับไปสับมากับ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ โดยเฉพาะในกราฟ daily ครับ หมายความว่าตอนนั้นตลาดเนี่ยมีการ form เป็น range ครับ เพราะ อี เอ็ม เอ ครับ หรือว่าพวก moving average เนี่ยเป็น trend indicator นั่นเองครับ มันใช้ได้ดีเมื่อตลาดอยู่ใน trend market นะครับ เทรนขาขึ้นขาลงครับ แต่ trend indicator ครับมักจะมีการให้ false signal แบบที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ ในตลาด range market นั่นเองครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะมองว่าเราอยู่ใน range market สำหรับเหรียญ Uniswap ที่นี้ครับเราเห็นว่าเรามีเส้นแนวรับตรงนี้ครับ ที่นี้ครับสิ่งที่ราคาทำกับแนวรับตรงนี้ครับ ก็คือตอนนี้ราคามีการฟอร์มเป็นซีรีส์ของ lower high ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ high แรก ตรงนี้คือ high ที่สอง เพราะเรามีการ test นะครับ เข้าใส่เส้นแนวรับนะครับ ดังนั้นถ้าราคาเนี่ยจะมีการฟอร์มเป็น pattern แบบนี้ต่อไปนะครับ ผมคิดว่าเราจะมีการฟอร์มเป็น descending triangle นะครับ แล้วราคาเนี่ยอาจจะมีการ break down ได้ครับ เพราะเราเห็นได้ว่าเส้นแนวรับตรงนี้ครับค่อนข้างมีนัยสำคัญกับราคา XRP ครับ ต่อมาครับอีก pattern หนึ่งครับที่เป็น pattern ที่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่ครับที่ผมมองเห็นในกราฟ XRP โทษทีครับ UNI ก็คือถ้าลองลากเส้น trend line นะครับ เราจะเห็นว่าเรามี trend line ครับที่แบกราคาตรงนี้กับเส้น trend line ที่กดราคาด้านบนตรงนี้ครับ นั้นตรงนี้ครับเราจะมีการฟอร์มเป็น pattern สามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ คล้ายๆพวก symmetrical triangle ซึ่ง target นะครับ ถ้าราคาเนี่ยจะมีการ break ขึ้นครับ เราวัดได้จากส่วนที่กว้างที่สุดของสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ อันนี้ผมวัดคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะมาก เราเห็นว่าถ้าราคา break ขึ้นเนี่ย target ก็คือ high ของราคาตรงนี้ครับ ที่ราวๆสี่สิบสี่เหรียญ เพราะมันเป็นเส้นแนวต้านครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น all time high หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็น high เก่าของราคา ต่อมาถ้าราคาเนี่ยจะมีการ break down ครับ เราเห็นว่า target เนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำมากครับ ราวๆนะครับสามเหรียญกว่าๆครับ ซึ่งก็จะเป็น bear market เลยนะครับสำหรับ XRP ถ้าราคามีการ break down แล้วไปสู่ target จริงๆครับ แต่สำหรับผมนะครับก็คือ pattern symmetrical triangle เนี่ยมันเป็น pattern ที่เทรดค่อนข้างยากครับ เนื่องจากมันเป็น pattern ที่ถ้าเราเทรดการ break out เนี่ยเราต้องเทรดกับ trend line ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ต่อให้ราคาเนี่ยจะมีการ break down ลงมาครับสำหรับผมเนี่ย ผมมักจะใช้ target นะครับ ไม่ใช่ target ที่วัดได้จาก pattern แต่เป็น target ที่วัดได้จากเส้นแนวรับหรือแนวต้านที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ ดังนั้น target จริงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าผมจะเทรดการ break down หรือ break ขึ้นเหนือของ pattern นะครับ ผมอาจจะ take profit นะครับ ก่อนจะถึงเส้นแนวรับของ low เก่าของราคาตรงนี้ที่ สิบสี่ เหรียญครับ ส่วนถ้า break ขึ้นครับ เราก็มีเส้นแนวต้านที่ราวๆสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ pattern ตรงนี้ครับเป็น pattern ที่เป็นสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างสั้นครับ สามเหลี่ยมที่ผมอยากจะเห็นนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างยาวประมาณนี้ครับ อันนี้ผมลากคร่าวๆนะครับ แค่พอดูว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างยาว เพราะว่ายิ่งสามเหลี่ยมยาวนะครับ หมายความว่าราคาเนี่ยมันจะมีเวลานะครับ มากพอนะครับให้ราคาเนี่ยมีการออกข้างในสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วข้อดีของ pattern สามเหลี่ยมครับก็คือ มันเป็น pattern ที่บ่งบอกว่าถ้าราคายิ่งออกข้างในสามเหลี่ยม ในกรอบสามเหลี่ยมไปนานมากเท่าไหร่เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือราคามันจะสั่นเล็กลงเรื่อยๆครับ นั่นหมายความว่ายิ่งราคาสั่นเล็กลงครับความผันผวนในตลาดมันจะยิ่งลดลง นั้นบ่งบอกว่าการ break out ครับจะเป็นการ break ที่รุนแรงนั่นเองครับ แต่กลับกันคือคือถ้าลองดูในสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ เราเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างอ้วนค่อนข้างสั้นนะครับ หมายความว่าราคาเนี่ยอาจจะยังไม่มีเวลาในการออกข้างนานมากเท่าไหร่ครับ ดังนั้นเนี่ยผมบอกว่าโมเมนตัมครับก็อาจจะไม่ได้สะสมมากเท่า pattern ที่มันมีการออกข้างยาวกว่านี้ครับ ดังนั้นหลาย ๆ รอบนะครับ เราเลยเห็น pattern สามเหลี่ยมพวกนี้ครับมีการ fake out อย่างเช่น break ขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ตกลงมาแล้วก็ออกข้างต่อประมาณนี้ครับ นั้นอาจจะเป็น pattern ที่ต้องระวังนิดนึงครับในการเทรด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ อย่างเช่น trend line ด้านล่างตรงนี้ครับ สมมุติราคา break down นะครับ จากตรงนี้นะราคาโหลดลงมา break down ครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นแค่การ break ตรงนี้ครับ แล้วก็ short เลยใช่ไหมครับ แต่ประเด็นของการ short แบบนี้ครับก็คือ คุณยังไม่ได้ confirm ครับว่ามีแรงขายเข้ามาจริงครับ ถ้าราคามันเบรกมาแค่นิดเดียวครับ อยู่ราคาเนี่ยอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นมาก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็น area ครับของเส้นแนวรับของราคาตรงนี้ครับของ pattern อ่า descending triangle เมื่อกี้นั่นเองครับ หมายความว่านะครับ ถ้าคุณ short ณการ break down ตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะ short ใส่แนวรับนั่นเองครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายครับ นั้นอันนี้คือความเสี่ยงในการเทรด pattern symmetrical triangle ของเหรียญ UNI ตรงนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ